โอเคนะผมยินดีต้อนรับสู่การรีวิว skin นะฮะอยู่กับผมลัน LasNoChes นะฮะก็วันนี้เรามาอยู่กันเซิร์ฟ PBE นะฮะวันนี้เราจะมารีวิว skin ชุด STAR GUARDIAN นะฮะเรามาเริ่มที่ STAR GUARDIAN Jinx ก่อนเลยนะครับผม STAR GUARDIAN Jinx นะฮะก็เป็นไงโมเดลสวยงามครับ ออกแนว STAR GUARDIAN แหละเนาะมาดูที่ control 1กันเลยดีกว่านะครับ
Hey, Shiro! What do you call someone with their head blown off?
ก็ เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยน แน่นอน โอ้ โหน่ารักดีครับ
I don't know either. Let's find out.
กลับมา control 2ครับ
Ready to get glitter bombed?
<laughs> น่ารักดีเนาะ ต่อไป control 3ครับผม ท่าเต้นใช่ไหม โอ้โหเซเลอร์มูนเช่นเคย นี่มาเป็นแก๊งเลยครับคราวนี้ <laughs> ต่อไป control 4ท่าหัวเราะนะครับ โอ้ยขนาดหัวเราะยังน่ารักนะโอเคดูท่าวางครับผม
I'm taking my guns and going home.
ช่วงนี้ไลออดทำแต่ skin สวยๆนะครับ นี่โคตรจ้าบครับเดี๋ยวเราไปรับชมเอฟเฟกต์ skill เลยเรามาเริ่มกันที่
โอเคครับ
skill Q เนาะปืน bomb ผม เอาเป็น skill Q เป็นปืนกลยิงปกติก่อน นะครับ
I'll try to make this painless.
จะมีเสียงนะผม
Promise.
เสียงนะฮะต่อไป skill Q แบบปืน bomb โคตรสวยครับ ไปไหนแล้วเพื่อนต่อไป skill W เลยแล้วกันนะครับ มาโคตรสวยอะนะครับผมสวยงามนะฮะ
Lights out.
ต่อไปเรามาดู skill 3นะฮะวางกับดักของเราเนี่ย
You feel hard on yourself? I'll do it for you.
นี่ครับผม ต่อไปรับชม ulti เลยแล้วกัน วับ สวยงามครับ
Stellar.
ต่อไปเรามาดูตอน STAR GUARDIAN Jinx ตายนะครับว่าเอฟเฟกต์ตอนตายจะเปลี่ยนไหม
Relax.
เรียบร้อย โอ้โหล้มนะฮะ <laughs> โอเคสวยดีนะครับชอบมากเลยนะครับเดี๋ยวไปรับชมตัวต่อไปกันเลยนะครับกันต่อนะครับที่ตัวนี้นะฮะ
โอเคเรามารีวิว
STAR GUARDIAN Poppy นะผมก็ค้อนเบลเลอร์เลยนะฮะโอเคเรามาเริ่มที่ control 1เลยนะครับ
A Demacian, an Noxian, and a Freljordian walk into a tavern.
นี่ก็เป็น โมเดลที่สวยงามพอได้นะครับ control 2
Could you maybe get out of the way? You know, so I don't have to flatten you.
control 3ครับ ออกแนวน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ ชุด STAR GUARDIAN ต่อไป control 4ครับผม ต่อไปถ้า warp นะครับ โอเคโคตรหลอนเลย เฮ้ย
Wait, what did I come back for?
นี่ เดี๋ยวเราไปรับชมเอฟเฟกต์โอเคนะครับมาถึงรายละเอียด
skill เลยครับ
skill นะผมการโจมตีปกตินะฮะ
Me? The hero? <laughs> Nah, that's ridiculous.
นี่ครับผม เป็นการเฟี้ยงดาวออกไปนะฮะ ต่อไปตีแบบปกติใช้ค้อนตี นี่ฮะต่อไป skill Q เลยครับผม
For life.
นี่นะฮะ ต่อไป skill W เนาะ
Do not make my hammer mad.
skill Q อีกรอบแล้วกันนะครับ เอาให้เห็นดาวชัดๆเนาะ นะครับมันจะเป็นรูปดาวนะฮะเราก็จะระเบิดออกนั่นเองนะครับผม โอเคเรามาต่อที่ skill 2นะครับ
Off.
skill 2 skill 2นี่นะผม ต่อไป skill 3เลยแล้วกัน
Go to the face. Oh, you like to fight?
วับ
So does my hammer.
โอเคต่อไปมาดูเอฟเฟกต์ ulti ของ STAR GUARDIAN Poppy นะครับ ชาร์จ ไป กระเด็นเลยนะผม โอเคเรามาดูตอน STAR GUARDIAN Poppy ตายนะครับว่าเอฟเฟกต์ตอนตายจะเปลี่ยนไหมเนาะมาดูกันดีกว่านะครับ
Executed.
โยนค้อนทิ้งเลยเนาะ โอเคเราไปรับชมตัวต่อไปเลยครับ
Yes, it's true. For only $2.95 a minute, I will leave you breathless.
Minions have spawned.
โอเคเรามารับชมรายละเอียด skill นะฮะก็มาเริ่มที่ skill 1เลยเนาะ พายุของทอร์นาโดของเรานั่นเองไป สวยงามนะผมต่อไปท่า2เลยแล้วกันนะฮะ ไปไหนมานี่ นี่ครับผมท่า3 ใส่ใช้กับตัวเองนะฮะ
With ease.
ต่อไปท่า4 ulti
For life.
นี่ครับผมจะเป็นสีม่วงๆขึ้นมานะฮะแล้วก็เพิ่มเลือดนั่นเอง ต่อไปมาดูตอน STAR GUARDIAN Janna ตายนะครับ ท่าตายจะเป็นไงมั่ง เออ ก็ล้มลงไปหน่อยครับต่อไปลุยกันตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะ โอเคครับผมก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ STAR GUARDIAN Lulu นะฮะตัวนี้รู้สึกจะตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยเนาะก็โอเคนะครับมาโมเดลก็สวยสดงดงามครับ
Whoa.
ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับเนี่ย โอเคมาลุยที่ control 1นะครับ
Let's put on our thinking caps.
เหมือนหัวกันเลยทีเดียว
Ah, I got it!
ต่อมา control 2ครับ
Come on, you. Let's dance! Ha!
ต่อไป control 3ครับ อะไรของมันเนี่ยมึนหัวหมดแล้วเนี่ยโดน4ครับผม น่ารักดีนะครับ STAR GUARDIAN โอเค ต่อไปท่า warp นะฮะ เดี๋ยว หันมาทางนี้ดิ แป๊บนึง เอาใหม่นะฮะ นี่ท่า warp เยี่ยม โอเค ต่อไปเราไปดูรายละเอียด skill โอเค ต่อไปเรามาดูเอฟเฟกต์ skill เลยนะครับ
They aren't gonna like this.
skill Q ครับผม
No.
ต่อไป skill 2นะฮะ เสกให้เป็นกระรอก แต่มันใช่กระรอกไหมนะ ต่อไปมาดูเอฟเฟกต์ skill E นะฮะ ใส่โล่นั่นเอง โล่โคตรสวยเลยครับเหมือนอยู่ใน barrier สักอย่าง ต่อไปมาดู ulti นะครับผม นี่ตัวใหญ่นะ โอเค ต่อไปมาดูตอน STAR GUARDIAN ลูลูตายนะครับ ว่าเอฟเฟกต์ตายจะเปลี่ยนไหมเนาะ เรียบร้อยครับผมอ้าวหายไปในนี่เลยเนาะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skin ชุด STAR GUARDIAN นะฮะ ก็สวยทุกตัวครับผม สวยทุกตัวนะครับ โดยเฉพาะจิงแล้วก็ลูลูนะครับผมชอบจิงมากเลยนะฮะ สวยจริงๆนะผมก็ ไว้มันเปิดขายเมื่อไหร่ก็ผมก็น่าจะจัดเนาะไม่รู้นะครับ ดูก่อนนะฮะก็แต่ก็อยากจะจัดเหมือนกันนะครับ ก็สวยทุกตัวครับ ซื้อเลยนะฮะ คุ้มเงินแน่นอนไม่เสียตังค์แน่นอนฮะ ราคาน่าจะประมาณ415นะครับ ใครที่อยากได้ก็ซื้อเลยนะฮะ ถ้ามันเปิดขายนะ ก็ฝากกด like and Subscribe ด้วยนะฮะ อย่าลืมกด like and กดติดตามนะ ที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ยังไงก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้ เพื่อนได้ดูด้วยนะฮะ เพื่อนท่านผู้ชมได้ดูด้วยแล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับ จะรีวิวอะไร จะทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ Facebook ผมก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามนะผม ฝากด้วยนะผม โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ